สวัสดีจ้าทุกคนมาตำเช่นเคยค่ะทุกคน ตำเช่นเคยใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วเหลือปลาร้าจ้ะ มาจ้ามาพบกับสองพี่ตุ๊กกี้พาม่วนจ้า ตำอีกแล้วทุกคนไม่มีอะไรมาก กินอย่างเดียวครับเนาะ หน้าสดไปแน่ด้วยจ้าพี่น้องจ้า หน้ากะสีดำๆประมาณนี้ล่ะ บีบมะนาวใส่เลยค่ะ ไม่ได้เปรี้ยวหวาน โอ้ yes โอ้ย ตายแล้วต้มข้าวต้มไว้ โดดแก๊สแล้ว มะละกอใส่นิดหน่อยนะคะ ตำหมูยอหมูเจ้าค่ะ หมูยอใส่เลยจ้า หมูยอลวกใส่ขนมจีน ใส่มือ <laughs> เจ้าของกินเองแล้วพี่น้อง เนาะเจ้าของกินเองหรอกจ้ะ เนี่ย หมูยอหมดยัง เพราะว่าเอาอันลวกใส่กับขนมเส้นห่อนพี่น้อง หมดยัง โอ้ยังเหลืออยู่ข้างล่างอยู่เลย ตอนแรกว่าจะตำข้าวปุ้นใส่กลัวมันอืดพี่น้อง ชิมสิ อืมอร่อย สีเบาเข้มหลายพี่น้องจ้า กูเทียนเนี่ยเขาตำเข้มมันจะกินไม่ค่อยได้ ใส่นิดนึงก็ได้ โอเค ใส่ข้าวปุ้นสักหน่อยไหม พี่น้องข้าวปุ้นเส้นเหนียวเหนียว ใส่ข้าวปุ้นสักหน่อยจ้ะ ว้าย น่ากินจ้ะ หากินไรทุกคน นี่จ้า ตำหมูยอ ไม่มีเม็ดกระถิน เมื่อวานไปตลาดไม่เห็นเม็ดกระถิน แต่ให้ดูหน้าตานะคะทุกคน นี่เลยจ้าตำหมูยอไป ไปชิมเลยค่ะ ไปลุย มาจ้าทุกคนมาที่นี่ ทำเสร็จแล้วก็กินต่อเลยจ้า มา ตำหมูฮงผักไข่เจียวทอดปลาหมึก ตำหมูยอพี่น้อง อืมอร่อยมากค่ะ ก็กินใส่มือกับแซ่บอืม มาแล้วตัว แมงวันน่ะถ้าถ้าได้กินปลาหมึกกับมาโลด ทุกคน อันนี้ใส่ส่วนใส่ส่วนมาแซ่บ ใส่ส่วนมาแซ่บเลยพี่น้อง อันนี้ผักลวกจ้ะ ผักลวกผักสด ผักปลูกเองนะคะทุกคนเนี่ย คุณน้าปลูก อยู่หนองบัวลำพู อนุญาตใส่มือแล้วจ้ะน่าแสบ อืม อร่อยมาก ผักแพรว มาจากสวนคุณนาเพิ่นเก็บให้ อืม ใส่สอนบ่แซ่บ มันคือมือพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือ ผักปลอดสารพิษนะ ตอนนี้ผักบ้านเฮาถือพี่น้องแต่ในเมืองแพงอยู่ ผักแพรวต้องกินกับอืมแหนมเนืองเนาะครับ ผักชีทุกคน ผักชีป้อมนะ เป็นคนที่มักกินลวกผักพี่น้อง อร่อยมาก ผักแพรวก็หอมหอมทุกคน กินกับแหนมเนืองเนาะกับก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย น้ำจีนนั้นลวกไหมพี่น้อง ตรงนี้ปวง อันนี้กระหล่ำค่ะ มามาละ หวาน หวานหวานหมูเจ้า พอแล้วใช้ช้อนไม่อร่อยต้องใช้มือค่ะ ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงอันเดียวกันนะคะ
สบายใจ อืม
มาค่ะทุกคน
เป็นมือแรกและครั้งแรก
แซ่บไปหน่อย
มือแรก ก็
พี่น้องกินซ้ำนี่แหละอิ่มแล้วเห็นบ่มัน
ก็คือ
ไอ้ที่ลาพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่แหละจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ที่สองนั่นเองเป็นตัว